สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกมซีลออนไลน์ และนี่คือ part ที่ 9 ครับ เริ่มต้นเข้าบลูอายนะครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จหมดแล้วนะครับ เรายังเข้าบลูอายไม่ได้นะครับ ต้องคุยกับ NPC นิดๆหน่อยๆครับ เราสามารถเข้าได้แล้วขั้นแรกนะครับ มาที่ map s p o b u s นะครับ มาด้านล่างสุดเลยนะครับ จะมีประตูวาร์ปครับ เข้าประตูบลูอายให้เรามาที่ประตูนะครับ และคุยกับประตู 1 ครั้งครับ แค่นั้นนะครับ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสร็จแล้วให้เรามาที่ขวาบนของ map ครับ เราจะเจอ NPC อยู่นะครับ ให้เราคุยเลือกข้อ 1 เรื่อยๆเลยครับ เมื่อเราคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่เมืองซีวิตครับ กลับไปหาซาบินครับ เลือกข้อ 1 นะครับ เราเข้า map มา คุยกับ NPC นะครับที่พเลตนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วเราสามารถเข้าดันบลูอายได้เลยนะครับ ชั้น 1 นะครับ ถ้าคุณจะขึ้นชั้น 2 ชั้น 3 ต้องทำ quest นะครับ ซึ่งชั้น 2 ชั้น 3 ต้องทำ quest ฆ่าบอสนะครับ ชั้น 2 ก็ฆ่า ohm แดงนะครับ ชั้น 3 ก็ฆ่าแมงมุมครับ ยังไงผมทิ้งลิงก์วิธีการทำไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนอยากขึ้นชั้น 2 ชั้น 3 ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม